บายดีพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวบ้านมาเนี่ยแกงเฮ็ดผึ่งข้าวเฮ็ดผึ่งข้าวสีสันนาหาประทานอืมอายทวนทวนพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวแรงน้ำกันเด้อมาเนี่ยเด้อมีทั้งแกง แกงเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดแกงแมงดาจิรอโอ้หนึ่งเฮ็ดทานตัวนี้กินผู้เดียวทั้งนั้นอืมมามามากินข้าวแรงน้ำกัน อายทวนทวนอายทวนทวนเอาออกไปทำไมสีจำตัวนี้เอาออกไป น้ำมันที่กินยังน้ำมัน
อยากกินเผ็ด
จะกินเฮ็ดสดได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวสดอืมอืมดอกมันตะสะออนอะไรเนาะกินหมดอ่ะหุ้ยเลือกไม่จะอันนี้เว้ยหากินอืมดอกมันมันเป็นน้องดอกดอกดอกเฮ็ดเพิงเขาอืม
เพื่อนอะไรอย่าง
ป้าเฮ็ดเพิงเขาอันนี้เฮ็ดเพิงเขาเอาลูกอ่ะเอาลูกเอาแค่ตัวนี้อ่ะอืมหอมแมงดาดิหอมแมงดาดิอืมอ่าเดินมาเดินมาเดินมาเด้ออาหารบ้านๆยังเอาบักอันนี้เอาแจ่วใส่อันนะมาดูที่เขานะข้าวกระคาย
เขาเขาญี่ปุ่น
นะคือว่าเขาญี่ปุ่น
สามสามเบิดก่อนนะ เกาหลีเนี่ยซื้อมาจากเมืองนอก
ป้อนก่อนนะป้อนก่อนนะ
แซ่บบ่แม่ยายดาวไม่กินข้าวน้ำแม่ยายดาวบ้านโคกมันนี่ <laughs> แม่ยายดาวจีเขาจีให้กินได้มันนี่สบายดีนะลูก
สบายดี
อืมมากินข้าวเยอะอืมหอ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 มแมงดา
บ่แล้วจะได้ให้ได้ถือ มึงบ่ได้จักโตใจมึง
ไว้ดี
เอา
สบายดีนมมือ
ไว้ดี
อืมอืมนกขึ้นสูงไกลค่ะเอามาดูแค่ทานนะต้อยมันจะมันอ่าฮะจะเอาเลยจะรอพ้นตกใหม่ก็ชื่นตื่น
เดินยังดัง
บุ้ยมากินบ่บุ้ยเอามากิน
ไม่ได้กินปั๊บ
อืมอืมมากับบังอ๋อ
หนาว
เฮ็ดหน่อย.
น้องตัวหนึ่งขวดตัวหนึ่งได้หันต่อยอืม
เอาหมอลง
สบายดีท่านผู้ชมนะติ
สบายดีไหม
สบายดีนะ
อืมก็ได้แมงดามันจะใส่แม่
ใจได้ไหน
เออ
อีบไตละคุกอะไรตะไคร่
จะเป็นงใบเสีย
อืม อืม
ดูให้รถ
ไปจื้อเขาขายแพง
พี่น้องป้องไป
มันจะกิโล
ๆสองโตบ่หา
ตัวสี่ ตัว
อ่า
พัน
ตัวสี่พันอยู่ปักซอง
นะ
หืม
ตัวสี่พันเอามาขายก่อน
โบ่
แมงดาตัวสี่พันยูผีสะสี่ตัว
อืม
มาแล้ว
สิบพัน
ตัวสี่พันเนี่ยสี่พันหาพัน
นี่ นี่เด็ดขามันออก
ซื้อมันก็สองเทียเดี๋ยวนี้
น้ำมันที่มันได้นั่นบ่
สองตัวหาพัน
เอาก็หาพันมากินด้วย
กินแบบ
อ่ามันซื้อจากตัวสี่ตัวลงหาตัวหกตัวละเศร้าเศร้าหาพัน
ไม่ไร
กินข้าวใช่ไหมอร่อยเลย
ปีมึงนอนบ้านบ่ติ
นี่ต้องไปดูขาแห้ง
นอนบ้านบ่หืม
มันไม่แล้วเลย
นอนไม่ดาวเด้อ
ยังไม่สอบแม่เลยหอยอย่างตื่นมาถอนชกหนักกาย
อืม
ว่าสินอนคำมืด
นอนไม่ดาว
ไปเถอะถ้ามันเกี่ยวมันจะเสียง
จักกะละแล่มาปวดที่
อืมหนึ่งเฮ็ดนี่เนาะ
ก็ไม่อยากได้แบบนี้
เฮ็ดดำ
อะไรแบบนี้
เฮ็ดดำมันเฮ็ดทาน
แม่แบบ
อืม
เฮ็ดละโงก
อะไรแบบนั้นเดี๋ยว
ใช้บ่วงแม่น่ะ
ลูกก็
ไม่ถึงกะไง
จำดูตายบ่วง
มีห้าบวงบ้านใส่
บ่วงข่อยเด้
ออกเลยที่บ่วงเนี่ย
บ่วงข่อยบ่วงข่อยบ่วงกินบ่วงข่อย
อ้าเห็ดน่ะมันแสบได้แสบก็เห็ดละโงกและเห็ดอันนั้นนะเห็ดเผิงเขานะ
ของกินกิโลตับแกงเห็ด
ยังนี่
อืมครับครับครับอืมผ่านมาเห็ดเนาะอืม
ไม่อยากเบื่อวะ
แซ่บบ่แซ่บ
ป่องปลาย
จำปะบ่สีได้
อ๋อแสบอะไรเห็ดอันนี้
เฮ้ยจำนึงได้นะมันหนัก
ป้องป้องไป
เริ่มการเบิดนี่
ได้เหรอ
หนึ่งเฮ็ดนะเอาไว้ตู้เนี่ย
อีแม่ให้อยากหักให้อยากหักแม่ให้อยากหัก
ได้ แซ่บบ่ เอามื้อน่ะให้ย่าแกงว่าย่านเบื่อป่ะ
อะอะไร อืมออกบ่
มันมีเห็ดสีดำนำเนาะ
ว่ามันคือมันด่าเลย จะเอาหัวออก
อืมแซ่บอะไร
มันอันนี้แซ่บอยู่เห็ดอันนี้มันดอก
มันจะ
เขาเลยกินระว่างยันเบื่อ
จูมันบ่เค็ม
<laughs> กันคโลเคเรอยู่
โอ้คนหมดให้กินเป็นตะยา
มันยังคโลเคเรอยู่อะไรดอก
ไอ้จันมันอันมันมันเรียก
เออ
เยอะจ้า
ว่าได้เฮ็ดไม่สูเขามันอัน
อืมยั่วๆน้ำมันยั่ว
มันบอกเป็นสู
ไปจะมันเบิ่งมัน
บางแข็งแก้เขาเนี่ย
นี่มันดูเฮ็ดแต่จะว่าจะยานนะ
ไปสวยบ่เป็นจักเที่ยเว้ย
ไป
นี่บ่
ๆได้อดได้อดไปไปซิตี้บ้างมันเนี่ย
ร่ำเลย
เอานี่มักใหญ่เนาะ
พร้อมกันคลายฝนเป็นยัง มันจะอาหารบานๆเนาะหามาตอนค่ำๆนะ
กินรอเด้
หามาบางค่ำๆเลยเรางามๆ
กินเราบ่ลูก
กินรอครับ กูได้ระเบิดไฟเมียนเนี่ย
อืม
ใจ
มันเล่นนะต้อง
อุ้ยอุ้ยหามเอ้ยเหยียบคนหมอ
อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย เปิดไฟเมียน
อยู่หน่อยหนึ่ง
ลูกเอาอมเขาก่อน
อืมมามามา
อย่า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 
สางน้ำกับท่าน อันเพื่อพวกมันอย่าง
อืม
มอดมอด
แซ่บอะไร
เอาหายไปเลยเลยใส่หลังครับ
อะไรโอ้ยตกใจเนาะไป
ช่วยกินอย่างไรอย่าง
จะกินหยังเนาะอืมจะได้แซ่บๆจำก่อนจำมัน
ลวกผักก็มีแต่ลวกผัก
หมดได้มอด
อืม
แบบ
ลวกผักมาลวกข่าลวกข่า
ทำเลยน้องจี้จะเฮ็ดนั่น
อืมหอมเลย หอมแมงดาเลย เมื่อนั้นอันเมื่อน้ำยาว่าจะกินผัวดึกเบิดโอ้ยว่าจะบายเขากะค่ะอืม
กินกินก็แม่กิน
อิ่มแล้วนิวอิ่มละฮะ
เอาพอแค่มัน
เป็นเป็นคนมันเขาให้กูได้น้อยหนึ่ง
อะไร อะไร
พี่น้องป้องไปที่บุ
อืมขอไปก่อนสองมือ
คนที่รอแล้วมันตามใจ
มันต้องย่อ
พี่น้องป้องไปที่บุทุกคน
เลนไปเถอะนะคะ เลนทางนั้นทางนี้
อืม นี่ผักติ๋วมีผักติ๋วพออืม
เพื่อ สบายดีพี่น้องปองไป
เออ
อืมอืม
สบายดีหยกมือ
อืมอืม
หยกมือนะสบายเลย
สบายดี
อืม
ไหนไปทอง
กินข้าวแรงน้ำนม
หาไม่
อะไร
สิ
ไรทอ
แล้วจะมาถ่ายรูปน้องตี
กินข้าวแลงกับ
ก็เรียกกันน้องตีเด้อเอามากินข้าวบ้านพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ยมาหาเห็ดแซ่บ
หายใจแล้ว
อาเฮ็ดก็บ่ได้หลายดอกน้องเคยกับหัวควันนะหัวเฮ็ดได้อยู่บ่สี่ห้าดอก <laughs> เอ้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องม่อนแน่เนอนขอขอบใจหลายๆนะ
สบายดี
สบายดี
หอดได้ฝ่ายอยู่
อืมสบายดีอ่ะน้องม่อนสบายดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม เอาตอนนี้บ๊ายบาย
มาเรื่องก่อน
บ๊ายบาย
โอ้ โอ้ยจะถูก
ทำเมนนะ
คอมเมนต์
บ๊ายบาย
อืม